สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับรายการช่วงเวลาในการแรงนะครับทุกคนมีแขกรับเชิญคือบุ๊กนะครับ มาเราไปเริ่มเล่นกันครับ เราจะเริ่มที่หาศัตรูกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องพันยาก่อนนะครับทุกคน เอ้ยเดี๋ยวค่อยพันยาก่อนนะ เพราะเลือดเราลดนิดเดียวเราไม่ต้องพันก็ได้นะครับ เฮ้ยเพื่อนล้ม เราเจอศัตรูกันแล้วนะครับ มาดูกันครับแตกหนึ่งครับ แตกอีกสองครับ เนี่ยผมตึงไง ผมอยากเก็บฟรีว่ะ เฮ้ยชิบหาย จะเก็บฟรีไงวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเราเหมือนเราเห็นศัตรูอยู่ด้านบนครับเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปก่อนนะ แตกอีกสามครับเก็บสามตึงๆมาดูกัน ว่าเราต่อไปเราจะชนะหรือเปล่า เดี๋ยวรอบนี้เราจะเลือกปืนเล่นที่จะเป็น ปืนอะไรดีวะ ปืน ฝะ จี สามสิบหกนะครับมา เริ่มเล่นกันเลย เดี๋ยวเราฟื้นไอ้วอลก่อน ฟื้นลืมฟื้นเห็ดโอ้มันก็ติดเออไปกับไปกันนะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไป ไปไหนเดี๋ยวไปที่ตรงนี้กันนะครับ เชียร์เดินเปิดแล้วเดินเปิดแล้วเก็บไฟเบอร์ก่อนนะครับทุกคน ไอ้เชี่ยตกใจหมดเลยเพื่อนคิดว่าศัตรูชิบหายเลย มาแล้วทุกคน ไม่มีศัตรูอะ <coughs> ไปทุกคนเลยเหรอพันยาก่อนนะครับทุกคน เฮ้ยเพื่อนเราจะโดนเปิด ไปแล้วเราช่วยเพื่อนกันนะครับทุกคน ยิงอ๋อยิงอากาศชิบหาย มาแล้วเราขึ้นไปด้านบนกันนะครับ มาดูกันว่าจะมีคนไหม เฮ้ยเพื่อนเราโดนเปิดเพื่อนเราโดนเปิดแล้วเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เพื่อนเราไม่ช่วยแล้ว เพื่อนแตกครับแล้วก็เก็บเป็นที่หนึ่งคิวนะครับ แล้วเพื่อนผมบอกว่ามีตัวขึ้นมาอีกแล้วผมก็เก็บไปอีกหนึ่งคิวกันนะครับ แล้วเกมก็จบพอดีกันนะครับ รอบนี้เพื่อนผมจะไปอัดวิดีโอจะเปิดคลิปนะครับ ผมว่ามันน่าจะเปิดแป๊บเดียวแหละ ผมซื้อไอวาซื้อเห็ดปืนไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ผมว่ามั่นใจกับปืนพวกนี้อยู่แล้ว ตอนนี้เพื่อนผม เพื่อนผมเสื้อสีขาวนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นด้านบนโครงกระดูกกัน หรือจะเรียกว่าฟาสฟิลก็ได้นะครับ เฮ้ย ทำไมเพื่อนผมขยับวะ แล้วผมต้องไปดูเพื่อนก่อน เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนมันบ่น โอเค ไปเพื่อนใจเย็นเพื่อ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 นรีบรีบเข้าเพื่อน เออชุบเพื่อน แล้วชุบไม่ทันไง เราก็เก็บไปได้อีกหนึ่งคิวนะครับ แต่แลกกับเพื่อนที่เราเพื่อนเราตาย ไอชิบหายเดี๋ยวพันยาก่อนนะครับ แล้วจังหวะนี้ศัตรูโยนระเบิดมาแล้วผมต้องหลบก่อน ผมจะโดนยิงนะครับ แล้วผมก็โดนยิงเหมือนเดิม โดนยิงจากทางไหนวะ ว้าอืม แล้วเราตัดคลิปมานะครับ แล้วเราฟื้นปืนก่อน เอ่อ จีสามหกหรือ อันนี้ดีวะ เอาเงินอัพสองเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกันนะครับ แล้วเพื่อนผมก็กลับมาแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะไม่มีคนนะครับ แล้วผม เฮ้ย ตรงนั้นมีคน เดี๋ยวผมไปเปิดตรงนั้นก่อน โอเค ผมแตก แล้วผมจะมีอะไรจะบอกครับ หลังจากนี้มันจะไม่เหมือนเดิม แตกฟาร์มครับ สองไปฟาร์ม เอ้ย ชุบดิ จะได้เล่นไหมนะ โอเคครับ แต่ผมว่าไงก็ต้องชนะครับ เพราะเรานำไปหลาย หลายเกมอยู่ โอ้ แตกฟรี อ่ะ เพื่อนเราก็แตกนะครับ เราจะเล่นยังไง โอเคครับ แรงกุด <laughs> เฮ้ย แตกสาม